ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำตัวลำโพงสเตอริโอนะครับใช้กับคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เป็นหนึ่งพันหกร้อยวัตต์นะครับตัวนี้เป็นมินิเป็นคอมโปนะครับเป็นไว้ต่อพวกเครื่องเล่นนะครับแต่เราก็ต่อคอมพิวเตอร์ได้นะครับฟังเพลงได้แล้วก็รับ เอฟ เอ็ม ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะมี tuner นะครับ ต่อ พวกสัญญาณ aux ได้สองช่องนะครับอาจจะเป็นคอมพิวเตอร์กับเครื่องเล่นก็ได้นะครับ มีลำโพงเสียงแหลมสองข้างนะครับมี sub ตัวหนึ่งครับ เสียงก็ถือว่าคุณภาพดีนะครับขายถูกกว่าลำโพงคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับ ครับคุณภาพเสียงนะครับ เสียงดิ้มดีนะครับพวกนี้ ครับ อันนี้อยู่ชุดละแปดร้อยบาทนะครับถ้าไปซื้อลำโพงเล็กๆราคาก็ไม่ได้ราคานี้นะครับตัวนี้มี sub ด้วยมี amp ในตัวนะครับ นะครับลำโพงยี่ห้อ แอล จี นะครับ พี เอ็ม พี โอ พันหกร้อยบาทนะครับพันหกร้อยวัตต์ พี เอ็ม พี โอ นะครับ แล้วไปต่อคอมพิวเตอร์ครับฟังเพลงได้ เบสก็ถือว่าโอเคนะครับเสียงแหลม ร้องเพลงคาราโอเกะก็ได้นะครับ